สวัสดีทุกคนครับ วันนี้จะเล่นเกมสยองขวัญอินดี้หลายคนคงงงว่าทำไมเปิดมาหน้า Windows คือจะบอกว่าพอเล่น double click เข้าไปแล้วเนี่ย มันเข้าเกมเลยครับ ก็เลยต้องมาเปิดตรงนี้แทน เพราะฉะนั้นเกม TheTape เนี่ย มันเป็นเกมสยองขวัญที่เราจะได้เห็น footage อะไรบางอย่าง แล้วมันไม่จบแค่การดูนะสิ มันมีอะไรต่อจากนั้นอีกครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันพร้อม ๆ กันดีกว่า ผมไม่อยาก spoil เพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่ามันไม่จบแค่การดูเทปครับเดี๋ยวลองมาดูกัน เกมนี้น้อง Alex X เขาเป็นคนทำหรือเปล่า TheTape เทปหลอน ซ่อนกล้วย เป็น Interactive Horror Experience นะครับ ประสบการณ์สยองขวัญแบบเขาเรียกว่ามีการตอบโต้กัน Interactive ก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ยมันเข้าเกมเลย ผมเลยต้องไปเปิดข้างนอก เริ่มเกมมา เราอยู่ในห้องนอนห้องหนึ่ง กราฟิกดูดี คลิกขวาเป็นการซูมนะครับ ไม่มีไฟฉายห้องน้ำมีสวิตช์ไฟไหมไม่มีเลยนะ มืดจังเลย มีคนเอาเทปมาวางให้เราที่หน้าห้องเว้ย ดูจากสภาพแล้วเนี่ย เราอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่โคตรเล็ก คือถ้าเป็นไทยเนี่ย ผมจะพูดว่านี่คือหอพักอ่ะ เคยอยู่หอพักป่ะ ก็แค่นี้เลยเข้ามามีห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนเลยครับ ห้องน้ำกับเตียงมึงเล็กไปป่ะ ตู้เสื้อผ้าก็ไม่มี แต่ที่น่าแปลกใจคือมีคนเอาเทปมาวาง ผมไม่สนใจเทปหรอกครับ ผมสนใจ location ผมชอบขี้เสือกซอกแซก กด shift วิ่งจะมีหลอด stamina ขึ้นที่ด้านล่างขวาด้วยเนี่ย แบบนี้ มี storage door is locked มีโทรศัพท์มาด้วยฮะ รับโทรศัพท์
See you at 3 a.m.
See you at 3 a.m. นะ ถ้าผมฟังไม่ผิด เจอกันตอนตี 3 Red security level มีห้องแบบรักษาความปลอดภัยระดับสีแดงด้วยครับ คือเจอกันตอนตี 3เหรอ ถึงผมจะบอกว่าเป็นห้องพักที่เล็ก แต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีส่วนกลางที่ดี อุ้ยเฮียไฟกระพงกระพริบ กูยังไม่ทันหยิบเทปอะไรเลย นี่อะไรนี่เลือดเหรอ แล้วเลือดมี1 2 3 4 What ผมเก็บรูปภาพมาก่อน ได้ไหม ได้ไหม ใส่เล่นๆ อ่ะ ได้ด้วยดิ แล้วก็เก็บออกมาได้ด้วย ไม่รู้อ่ะ กูวางไว้ก่อนแล้วกัน แล้วข้างล่างนั่นกระพริบแล้ว ผมไปหยิบเทปก่อนดีกว่าครับ คือผมไม่แน่ใจว่ามันต้องการอะไรจากเรา แต่ผมว่าเดี๋ยวเราต้องได้ใช้เทปฮะ ห้องเราไม่มีเครื่องเล่นเทปไง เราก็คงจะต้องไปหาที่เล่นเทป ม้วนนี้แหละ มีใครอยู่ไหม ไม่มีห้องไหนเข้าได้เลย ประตูพัง ห้องล็อก กำแพงไม่สนิท เราไปดูข้างล่างกันทุกคน What เที่ยงคืนแล้วครับ แล้วเลขตี 3เนี่ยมีเลือดสีแดงป้ายอยู่ ชิบหายแล้ว มันบอกว่าเจอกันตอนตี 3ภาพมีความหน่วง เจอตอนตี 3ว่ะ กูใส่เทปก่อนเลยถ้างั้น Play ปุ่ม play อยู่ไหนอะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ เทปม้วนที่1 เวลา 11:30 AM นะครับ เป็นช่วงเช้าอ่ะ 30 กรกฎาคม เป็นฟุตเทจของคนที่ไปเดินในตึกร้างแล้วก็มีคราบเลือด ไม่แน่ใจว่าจะสื่ออะไร แหล่งเขาอะ มีเขียนอะไรด้วยอะ อะไรวะน่ะ มีรอยนิ้วมือครับ ซูมรอยนิ้วมือให้ดูเป็นแบบมือแปะ แล้วก็ มีคนนี่ มึงไม่ดูคนกันนะเมื่อกี้เนี้ย มึงไม่เห็นเงาคนเหรอ อะไร ไม้กางเขนที่มีแนวนอน2อัน แต่เมื่อกี้มีเงานะทางขวานะ มึงเห็นไหม หายไปแล้ว เชี่ยวะเนี่ย What the fuck แล้ว รูปภาพ พร้อมกับแท่นประรำพิธีอะไรสักอย่าง เที่ยงคืนครึ่งแล้วด้วย Examine ครับ ดูเหมือนจะมีรหัส 3 ตัว รหัส 3 ตัวจะเอามาจากไหนก็ไม่รู้ เชี่ยแม่งมี puzzle แล้วมันก็ มีความเร้นลับบางอย่าง รูปภาพของซากปรักหักพัง ภาพ เด็กที่ใบหน้าหายไปนะครับ อะไรอะ ลูกเต๋า เดินเช็ครอบบ้านให้มากที่สุดก่อนคือ ตอนนี้เราไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น คีย์การ์ดครับ red key card ประตูล็อก ห้องน้ำ ห้องน้ำเข้าได้แล้วก็ เอ๊ะลูกเต๋า ลูกเต๋า4ชิบหายแล้วเมื่อกี้ลูกเต๋าอีกอันนึงมันอะไรวะ ลูกเต๋า4 2ลูกเต๋าน่าจะได้ใช้แล้วแหละ ตรงนี้มืดมากแต่ไปไม่ได้นะครับ ลูกเต๋า2ลูกเต๋า4ห้องน้ำหญิงไม่มีลูกเต๋า เอ๊ะมีว่ะ3 2 3 4หรือมันจะเป็นตัว ไขปริศนา นี่หรือเปล่า ให้ไว2 4 3ก็ไม่ได้2 3 4ก็ไม่ได้ เสียเวลาไปก่อน ไปดูที่อื่น ห้องข้างล่างนี่คือ ประตูข้างล่างล็อก นี่ไปห้องแดงก่อนทั้งนั้น เชี่ยวะ เฮ้ยมีรูปภาพอีกรูปนึง รูปภาพที่หยิบได้นะ กี่โมงแล้วก็ไม่รู้เนี่ย แต่มันตี 3มันจะมาหาเราทุกคน แต่ไปก่อน คีย์การ์ดสีแดง คีย์การ์ดสีแดง ตี 1แล้วครับ ชิด อะไรอะ รูปของเส้นทางประหลาดทำไมหัวใจเต้นอย่างเงี้ย กุญแจ storage note หัวใจเต้นทำไมจ๊ะ Be careful not to leave your key card at the reception again. Last one almost escape. อย่าทิ้งคีย์การ์ดไว้ที่ reception อีกนะ อันสุดท้ายเกือบจะหนีไปได้แล้ว อันสุดท้ายเกือบจะหนีไปได้ ทำไมหัวใจเต้นอย่างเงี้ย ยังไม่มาไม่ใช่เหรอ มาตี 3ไม่ใช่เหรอ เราเก็บเทปอันที่2ไป เราได้กุญแจห้อง storage มาด้วยนะครับ ก็เลี้ยวไปห้อง storage ก่อนเลย รูปภาพอีกอันนึง เฮียเนี่ยกุญแจ drawer drawer คือลิ้นชักเก่า ลิ้นชักเก่าๆเหรอ นี่ไง table shower counter table shower counter อันนี้คือเรียงใช่ไหม โต๊ะห้องอาบน้ำเคาน์เตอร์ โต๊ะห้องอาบน้ำเคาน์เตอร์ ก็คือลูกเต๋าป่ะ โต๊ะห้องอาบน้ำเคาน์เตอร์ ไปเปิดเทปอีกอันนึงก่อน เทปหนึ่งเทปสอง โต๊ะห้องอาบน้ำเคาน์เตอร์ โต๊ะตัวไหนวะ งั้นต้องเป็น2กับ7แล้วครับ ห้องอาบน้ำคือ7นี่ไงสัญลักษณ์ จะบอกว่าเรียงกันตามสัญลักษณ์พวกนี้เหรอ ไอ้เฮียกูไม่ได้จำด้วยว่าเทปแรกมันยังไง แต่ในเทปที่2เราเห็นอันนี้นะครับ ก่อนหน้าให้กูหน่อยได้ไหมเนี่ย กี่โมงแล้ววะไอ้เหี้ย เฮ้ย กูถามจริง มึงเดินช้า ไอ้เวน ไม่เป็นไรนะ โต๊ะเหรอ หาโต๊ะที่ว่าให้เจอก่อนดิ แต่ถ้าให้ผมเดานะ ผมก็เดาได้อยู่นะ ก็คือเราจะใช้เลข อันนี้จะเป็น7แล้วก็เลขที่อะไรก็ได้ ไม่ได้วะ ไม่ใช่วะ เคาน์เตอร์อะไรอะ โต๊ะ กูมีอะไรบ้างเนี่ย มีรูปอะ กี่โมงแล้ววะ ทุกคน เสียงนาฬิกา จะตี 2แล้วไอ้เวนเร็ว ถ้านั่นคือเทปม้วนที่2จริงๆนะ นี่โต๊ะ6 672เหรอ6นี่ไง เปิดสิ ไอ้เหี้ยไฟกระพริบหมดแล้ว เอ้า เปิดสิ โอ้ย ใจเย็นๆ เฮ้ย มีปุ่มรีวายด้วยเหรอ เทป3กูจะทันไหมเนี่ย ให้ไวเลย ขอเห็นสัญลักษณ์ของเทป3ก็ยังดีครับ อันนั้นปะแล้วเทป1คืออะไรเดี๋ยวก่อน เอาออกก่อน เทป1เทป3คืออันนั้นเหรอ กอหน้าได้ไหม ไอ้เหี้ยเทป1แม่งนานด้วยนะ ว้ายเสียเวลาชิบหาย แต่ว่าเรา เทป3คืออันนี้ครับ แล้วห้องนั้นน่ะคือห้องอะไรอ่ะ ประตูสัญลักษณ์ประหลาด ไอสัตว์แม่งคือประตูไหนก็ไม่รู้ มันห้องข้างล่างวะ โอ้ยตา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 ยกูตายแน่ อย่ากระซิบใส่หูกู ประตูไหนวะ มันไม่มีประตูนะ ไอ้นี่ไง What โอ้โห เฮ้ย มันอยู่ในเทป มันอยู่ในเทปอะไร ไอ้เฮียในเทปมีอะไรวะ เทปแรกคือ5ป่ะ มีรูปนิ้วอ่ะ0เหรอ0เว้ย เทปแรกคือ0เอาออกสิ กดเฮียเอาออกเนี่ย โอ้ยตายแล้วครับ 0 4 5 มีเลข5อยู่ใช่ไหมล่ะ 0 5 6 ไอ้สัตว์ไม่นะ ตี 3แล้วกูโดนแล้ว What
As promised, I have come.
อ๋อ ตามที่สัญญาข้ามาแล้ว I need to get through that door. ฉันต้องไปที่ประตูนั้นให้ได้ ประตูไหนครับ ประตูอ๋อไม่ได้ไงอ๋อเรากลับมาเริ่มใหม่มันลูปเว้ยทุกคน กูวิ่งเลยเฮียเราเอาไอ้นี่ออกมาก่อนเลยใช่ไหมรหัสเดิมไหมนะ รหัสเดิม โอเค แก้ puzzle ให้หมด แม่งเอ้ยกลับด้าน ดูเทปครับ ในเทปมันมี2อย่างที่ต้องดูอะนะ ก็คือหาเลขด้วยแล้วก็หาสัญลักษณ์ด้วย แต่ผมว่าเลข0นะ เมื่อกี้ไม่ใช่เลข0หรอ เทปแรกผมเห็นเลข0ตรงกำแพง หรือว่าเลข5 5หรือ4วะเนี่ย สัตว์ดูไม่ชัดด้วย เป็นนิ้วอะรอยนิ้วไม่รู้5หรือ4ไม้กางเขนคืออันแรก ไม้กางเขนไขว้2อันคืออันแรก สามเหลี่ยมคว่ำกากบาท นี่ป่ะ1 3ป่ะ นี่คือ3ป่ะ ใช่ไหมนะ ไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นนิ้วเหมือนกันอ่ะ นี่คือ3นะครับ โอ้โหโคตรยากเลย มึงกวนตีนมาก เนี่ยมีเลข2018อะไรก็ไม่รู้ กูเสียเวลาชั่วโมงนึงก็กูก็ดูเทปไปแล้วเนี่ย What นี่มันในคนนั้นนี่ What โอเค โอเค เอาเรื่องที่เรารู้ก่อน คีย์การ์ด รหัสเนี่ยนะ ถ้าอันแรกคือ 4 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอหารหัสที่2ก่อน อย่างน้อยมันไม่สุ่มเยอะไป แล้วอันเนี้ยกูไม่รู้อ่ะ ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูเทปที่2กัน เทปที่2น่าจะช่วยเราได้ครับ เฮ้ย ม้วนแรกมันเป็นนิ้ว ม้วนที่2เป็นเลข3ที่2เป็นเลข3ไม่ ม้วนที่3เป็นเลข3 4ตุ๊ด3หรือ5ตุ๊ด3สักอย่าง นี่ไง เทปที่2เป็นสัญลักษณ์นี้จริงๆด้วย แปลว่าเราใส่ถูกแล้ว แต่ว่าเลขอ่ะ หาเลขให้เจอครับ เลขอะไรวะ มืดตื้อๆเลยเฮียเลขอะไรวะ ไหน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 เลขไหนเลข ไหนเลข ทุกคนช่วยกันเพ่ง นั่นปะ9ปะ9ไหมที่กำแพงเมื่อกี้ ใช่ไหม กูเห็นแวบเดียวเองเลข9น่ะ หมุนกล้องกลับไปซิเฮียกูเห็นเลข9แวบๆ ใช่นะ ผมว่า9นะ493ไม่ก็593อ่ะ แต่ก็คิดว่าเป็นเวลาของเกมเหมือนกัน แต่มันบอกว่า is in TheTape เออว่ะ อ๋อเหรอ โอ้โห ไอ้เฮียเอ้ย ถ้าดูเวลาของเกมจริงๆอะนะ เวลาในเทปใช่ไหม ไม่ทันแล้วแหละ กูว่ากูได้ตายอีกรอบ เชี่ยเอ้ย 123ถึง 1.30 หรอ คือมัน ถ้าดูตามเวลาของทั้ง3เทปอะครับ เราต้องเอาเลขจุดทศนิยมของทั้ง3เทปมารวมกันเว้ย
As promised, I have come.
ฉันต้องไปที่ประตูนั้นให้ได้ รอบนี้ได้แน่ครับ คือก็มองอยู่ แม่งเอาเลขมาหลอกหลายตัวมาก 9 อ่ะ หมายถึงเวลาที่เทปจบเหรอ อาจจะ129หรือ120ก็ได้ว่ะ เดี๋ยวนะ วันที่เหรอ แต่มันอยู่ในเทปนะ 7/30 ป่ะ ได้แล้วมันคือวันที่เกิดเหตุจริงๆด้วยทุกคน มันคือวันที่เกิดเหตุเด้อ ไปเอารูปไปเอารูป ต้องได้แล้วครับ มันคือวันที่เกิดเหตุ 730 วันเดือนปี คือถ้าบอกว่าเป็นเวลาก็ไม่ใช่ครับ เวลาต้องเป็นโคลอน แต่นี้มันจุด จุดต้องเป็นวันกับเดือน เดี๋ยวเราเก็บภาพทั้งหมดก่อนนะ อันนี้คือ4แน่นอน อันนี้คือ3ไหม ห้องแดง ปล่อยกูไปเถอะนะ ปล่อยกู ปล่อยกูจากลูปนี้ กูต้องไปที่ห้องนั้นให้ได้ แต่รอบนี้เวลาเราดีอยู่นะ นั่นไง เสียงอะไรดังแป๊ก เสียงอะไรดังแป๊ก ประตูเปิดแล้วแน่นอนครับ แต่ประตูไหนฮะ เอาอีกแล้ว What ห้องไหนมีห้องไหนซ่อนอีกวะ I need to go to that room อ่ะ that door อ่ะ ไม่มีห้องอ่ะนะ แล้วท่านนี้ไปทำอะไรก่อน กูต้องเอาเทปไปด้วยเหรอ มีทางลับเหรอ ผมวางผิดรูปเหรอ เพื่อความชัวร์นะ เดี๋ยวดูเทปก็ได้อะ เทปม้วนที่2สัญลักษณ์คือ แต่ถ้าวางผิดมันต้องเอาไม่ออกแล้วสิใช่ไหม เอ้ยถ้าวางผิดมันต้องเอาออกได้เดี๋ยวรูปอะ นี่ไงรูปสัญลักษณ์นี่ไง ผมวางผิดเหรอ ไม่ผิดถูกแล้วเนี่ย เอ๊ะ The long door key ประตูยาวๆได้กุญแจอ๋อมันปลดล็อกเกเว้ย The long door key ประตูยาว ไป นี่ไหม long door ได้แล้ว What มืดเงี้ย ว้าเราจากโรงแรมได้แล้ว แกเป็นอิสระแล้ว อิสระ จาก Agony นะครับ วัฏจักรได้ถูกทำลายลง เรา break the circle นะครับอ้าวแล้วมันก็จบนี้เลยเหรอเข้าก็เข้าแบบนี้ออกก็ออกแบบนี้ agony คือความเจ็บปวดนะเราหลุดพ้นจากความเจ็บปวดแล้วนะครับแปลว่าตลอดเวลาเราติดอยู่ในโรงแรมนี้แล้วก็วนอยู่ในลูปนี้จนกระทั่งเราหาทางออกได้จริงๆครับก็เอาตรงๆนะในภาพรวมเหมือนเป็นเกม puzzle แต่ว่ามันมีบรรยากาศความกดดันความน่ากลัวเติมเข้ามาก็เลยทำให้รู้สึกว่าก็สนุกดีไม่ได้ถึงกับแบบว่าหลอนอะไรมากแต่ก็กดดันแล้วก็พยายามดิ้นรนหาทางออกจนได้ครับเราหลุดจากลูปได้ครับหลุดจากหลุดเทปนี้โดนหลอกด้วยตัวเลขต่างๆนานามากมายแล้วมันก็ใส่เลขไว้ในเทปเต็มเลยนะกวนส้นตีนมากเทปนั่นคือก่อนที่เราจะถูกจับมาใช่ไหมก็คิดว่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่าในบรรยากาศในเทปก็คือเราเจอชายหน้ากากแล้วเราก็โดนเหมือนเราจะเป็นคนโดนจับมาเนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้นก็รอดนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตามจนจบครับอดทนดูพี่นัทงงไปงงมากับรหัส password ในเทปนั้นแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับจะหาเกมอะไรมาเล่นให้ดูก็รอชมให้ดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ